คติชีวิตคิดบวกคิดดีชีวิตมีปาฏิหาริย์วันที่ สิบหกทับสามหกห้า ทุกความคิดมีที่มาและที่ไป ถึงจะคิดแค่แวบเดียวสั้นๆ ก็ล้วนมีที่มาที่ไป และส่งผลให้เกิดเป็นภาพชัดในชีวิตเรา ใครที่คิดว่าช่างมันเถอะ คิดแวบแรกแวบสั้นๆ เมื่อมีความคิดใดผุดขึ้นในหัว จงระวังถึงมันจะแค่แวบแรกแวบเดียว มันก็สามารถกลายเป็นภาพชัดภาพใหญ่ได้ โดยเฉพาะความคิดลบ อย่าประมาทกับความคิดของตนเองจากภายใน แม้มันจะเป็นแค่ความคิดเล็กๆ เราก็ควรจะละเอียดกับมัน โดยเฉพาะความคิดลบนะคะ แค่มันโผล่มาแวบเดียว ไม่ว่าจะลบกับตนเอง ลบกับผู้คน หรือลบกับสถานการณ์ อย่าปล่อยให้ความคิดลบที่เป็นขยะจากภายในเรากลายเป็นภาพ หรือเป็นเหตุการณ์ขยะในชีวิตเราเอง จงละเอียดและระงับความคิดลบเหล่านี้ ระงับขยะเหล่านี้ด้วยการคลีนมันทิ้งนะคะ